ตอนนี้ก็เช้าแล้ว เช้าแล้วเหรอเนี่ย ไหนดูเวลาก่อนแป๊บหนึ่ง โอ้ 7 โมงแล้วเหรอ นี่เรามีของกินอร่อยอร่อย เฮ้ย โทรศัพท์เรามันปรับแสงได้ไหมเนี่ย นี่ มันสว่างสว่างหน่อย นี่มาม่า ซึ่งตอนนี้ก็ผ่านไปหนึ่งคืนละ ครบ 8 ชั่วโมงแล้วมั้ง น่าจะครบละ เพราะตั้งแต่ EP แรกเราเริ่มตอน 4 โมงใช่ไหม ตอนนี้ 7 โมงแล้ว เกิน 8 ชั่วโมงแล้วเนี่ย แกะยากแกะเย็น โอ้ โอ้ โทรศัพท์ แบตโทรศัพท์เหลือ 20% อุ้ย จริงๆ ผมตื่นมา ตอนเมื่อคืนผมตื่นมาประมาณตี 4 มั้ง ใช่ ฝนมันตกหนักมาก แต่ผมลืมถ่ายไว้ น่าเสียดาย น่าเสียดายผมลืมถ่าย เดี๋ยวค่อยคืนหน้าแหละ เดี๋ยวค่อยวันที่ 2 อันนี้เพิ่งวันแรกอยู่ อร่อย มาม่านี้อร่อยมาก เค็มว่ะ คืนที่สองเราอาจจะนอนนี่ศาลา เผื่อใครไม่เห็นนะ นี่ศาลานี้ นี่ศาลานี้คืนสองนะ นอนศาลา ซึ่งวันนี้คลิปก็จบแล้ว ซึ่งผมขอตัวกินอันนี้ให้เสร็จก่อน โอเคไหม เดี๋ยวเราจะอ่าน ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วย แล้วก็กดสั่นกระดิ่งด้วย แล้วก็กระทืบผม เฮ้ย ไม่ใช่กระทืบไลค์ด้วย แล้วใครอยากให้ผมมาทำแบบนี้อีกก็บอกไปได้ เดี๋ยวผมจะจัดให้ ซึ่งขอตัวไปก่อนนะ บ๊ายบาย สวัสดีครับ